ช่วงรีวิว
ปล่อยของ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่รถโฟกัสนะคะ เรื่องรถไว้ใจเราสาขาตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะคะ สวัสดีพี่จินนะคะกับพี่ตู่ด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ วันนี้มารับรถไปแล้ว
ก็ยินดีที่ได้รถถูกใจ
ดีใจใช่ไหมคะ
แล้วก็ผู้ขายได้แนะนำ
ค่ะ
ตั้งใจยี่ห้อหนึ่งแล้วก็มาแนะนำสมรรถนะที่ดีกว่าคือโตโยต้ายาริส
ค่ะ ถูกใจเนาะรู้จักร้านเราได้ยังไงคะพี่จิน
จ้ะ จากโซเชียลเฟซบุ๊ก
เพจใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อเงินสดล่ะคะ
ที่ตัดสินใจซื้อเงินสดก็คือก็ไม่อยากจ่าย <laughs> จ้ะ
ไม่อยากผ่อนใช่ไหมคะ
มันก็เป็นภาระอย่างหนึ่งที่ต้องมานั่นเลยก็ถ้ามีพอจ่ายก็จะได้สิ้นสุดแค่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้พี่จิน
อาชีพครูค่ะ
เป็นคุณครูเนาะ มาไกลไหมคะ อยู่แถวนี้ไหมเอ่ย
อยู่ท่าเรืออยุธยาค่ะ
อ๋อ ท่าเรือเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ก็รถโฟกัสลพบุรีนะคะ ยินดีกับพี่จีนแล้วก็พี่ตู่ด้วยนะคะ วันนี้รับรถสวยๆกลับบ้านไปแล้วนะคะ เรามีบริการหลังการขายดูแลลูกค้าด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาก็โทรเข้ามาหรือว่าปรึกษาพี่นัทได้เลยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียว
ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียว
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำอนุมัติไวภายในสามชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด